Advanced Business Magazine presents Access to Success, Expanding Your Vision.
สวัสดีครับ วันนี้ในรายการ ACCESS to Success นะครับ เราจะมาพูดถึงโชคของการทำธุรกิจกันนะครับ คนที่ทำธุรกิจนั้นจะต้องมีโชคนะครับ แต่เป็นเรื่องของโชคนั้นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการมีผู้อุปถัมภ์นะครับ ผู้อุปถัมภ์ในที่นี้ก็คือคนที่สามารถให้วิธีการหรือให้ความรู้กับเราในการสร้างองค์กรธุรกิจขึ้นมา หรือว่ามีการแนะแนวทางในการทำธุรกิจ ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วคนที่ทำธุรกิจนั้นก็มักจะมี connection หรือวงสังคมที่ตัวเองสามารถได้รับประโยชน์และก็สร้างประโยชน์ได้ กล่าวก็คือการมีพันธมิตรทางธุรกิจที่สามารถเกื้อกูลกัน โดยที่อาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของเงินทองเสมอไปนะครับ อาจจะอยู่ในรูปแบบของการให้คำปรึกษา ถึงแม้ว่าจะอยู่ในคนละอุตสาหกรรมกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เพราะว่าในบางครั้งเมื่อคนเราอยู่ในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับ ก็จะมีความถนัดและความเชี่ยวชาญ เป็นพิเศษ แต่ความรู้ในอุตสาหกรรมอื่นก็จะน้อย จึงต้องมีเพื่อนหรือว่าพันธมิตร ที่ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำอยู่นอกอุตสาหกรรมด้วยนะครับ เพราะบางครั้งความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ก็เกิดจากการที่นำความรู้จากอุตสาหกรรมหนึ่งมาพัฒนาต่อยอด สู่อีกอุตสาหกรรมหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ ผู้ที่มีความสำคัญมากในองค์กรก็คือคนในองค์กรนะครับ เพราะว่าถ้าหากไม่มีคนในองค์กรแล้วองค์กรก็จะคงดำเนินต่อไปไม่ได้ การที่มีผู้ที่อยู่ในองค์กรไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆที่มาทำงานร่วมกันเป็นทีมนั้นก็ทำให้เกิดการสร้างคุณค่าต่างๆ โดยผู้ที่อยู่ในกรอบของความคิดในการสร้างคุณค่าไปในทางทิศทางเดียวกันนั้น เมื่อทุกคนในองค์กรมีความรู้ความสามารถในการทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีนะครับ และมีการสนับสนุนกัน ให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ก็ย่อมจะทำให้องค์กรเดินหน้าไปได้อย่างดี ซึ่งเราจะต้องไม่ลืมว่าทุกคนในองค์กรนั้นมีความสำคัญนะครับ จึงควรปฏิบัติต่อเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยความเคารพในความเป็นมนุษย์ของพวกเขานั้นนะครับ เมื่อเราให้ความสำคัญต่อผู้อื่น ก็แปลว่าเรานั้นเป็นผู้มีเกียรติมองคนเป็นคน เพราะว่าในโลกปัจจุบันนั้น การสร้างอาณาจักรของธุรกิจให้ยิ่งใหญ่ได้ สิ่งสำคัญก็คือการแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ออกมาในรูปแบบของการให้ความสำคัญของสิทธิ์ต่างๆ การพัฒนาวิชาชีพ การพัฒนาคุณภาพชีวิต การส่งเสริมให้การทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ และการส่งเสริมให้ทุกคนในองค์กรได้เป็นตัวของตัวเองนะครับ ในรูปแบบที่ดีที่สุดที่จะสามารถเป็นไปได้ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ขยัน อดทน และมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและผู้อื่น นอกจากนี้ยังมีบุคคลที่มีความสำคัญกับองค์กรด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าในโลกของเรานั้น ทุนนิยมเป็นหลักฐานของการใช้ชีวิตของเรา ถ้าหากเราไม่มีทุนก็ไม่สามารถสร้างองค์กรธุรกิจได้ ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นผู้ที่มีความสำคัญนั่นก็คือผู้ที่ให้ทุนกับเรา ในรูปแบบขององค์กรบริหาร บริษัทห้างร้านต่างๆนั้น คนที่มีความสำคัญก็คือผู้ถือหุ้นนั่นเอง ซึ่งก็คือผู้นำเงินมาลงทุนกับองค์กรของเรา ซึ่งโดยส่วนมากนะครับ เจ้าของบริษัทต่างๆได้รับเงินทุนสนับสนุนจากการเก็บออมเงินของตัวเอง หรือว่าได้เงินทองมาจากญาติมิตร ต่างๆ ซึ่งคนเหล่านี้ไม่ว่าจะได้เงินมาด้วยเหตุผลต่างๆนะฮะ ก็ในการที่เราได้เงินมาก็ย่อมจะต้องใช้เงินที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้ ให้สร้างคุณค่าให้ได้มากที่สุด เพราะว่าคนเหล่านี้มีความไว้เนื้อเชื่อใจเรา การจะสร้างอะไรขึ้นมาให้พวกเขาเห็นไม่ว่าพวกเขาจะได้รับผลประโยชน์ใดผลประโยชน์หนึ่งนะครับ หรือไม่เลยก็ตาม ซึ่งเราได้เงินทุนตั้งแต่ต้นมาแล้ว เราจึงต้องมีการสร้างคุณค่าและส่งมอบในรูปแบบของสินค้าหรือบริการออกไป เราก็จำเป็นจะต้องขยายกิจการให้เจริญเติบโตออกไปได้ เพราะว่าคงไม่มีใครที่อยากจะอยู่กับที่ตลอดเวลา เพราะในโลกของเราในปัจจุบันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การที่อยู่กับที่ตลอดเวลาก็เท่ากับว่าเราไม่มีการเดินหน้า ซึ่งก็หมายถึงการถดถอยนั่นเอง การขยายกิจการที่ว่านี้จึงจำเป็นจะต้องมีการกู้หนี้ยืมสินมาใช้โดยส่วนมากแล้วนะครับ ที่องค์กรที่มีมาตรฐานนิยมที่ใช้กันก็คือการกู้เงินจากธนาคารออกมาเพื่อสร้างเครื่องมือในการสร้างสินค้าหรือบริการให้มีการพัฒนายิ่งขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรวดเร็ว คุณภาพหรือการลดต้นทุนให้ต่ำที่สุด และเมื่อถึงระดับหนึ่งแล้วองค์กรก็อาจจะมีการพิจารณานำพาองค์กรไปเป็นองค์กรระดับมหาชนนะครับ เพื่อที่จะมีการระดมเงินทุนจากสาธารณะเพื่อผู้ลงทุนทั่วไป ในการทำให้องค์กรเติบโตไปอีกขั้น ไม่ว่าจะใช้วิธีการออกหุ้นกู้หรือการออกหุ้นให้ประชาชนลงทุนในบริษัทต่อไปนะครับ เช่นเดียวกันกับผู้ที่มีความสำคัญกับองค์กรอื่นๆ ซัพพลายเออร์เองก็มีบทบาทอย่างมากกับองค์กรนะครับ เพราะว่าไม่มีใครสามารถทำงานคนเดียวได้ ดังนั้นจึงจะต้องมีการซื้อสินค้าหรือบริการจากหน่วยธุรกิจหรือองค์กรอื่นๆจากภายนอกองค์กร เพราะว่าเป็นการประหยัดในการลงทุนนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถลงแรงทั้งหมดกับการสร้างอะไรที่เราไม่ถนัด และเป็นการประหยัดเวลาในส่วนที่จะต้องไปใช้ในการพัฒนากับอะไรที่มีอยู่แล้ว และหันมาใช้เวลากับสิ่งที่เราต้องการจะสร้างหรือพัฒนาต่อไป การสร้างความสัมพันธ์ดีกับซัพพลายเออร์ของเรานั้น ถือว่าเป็นการทำให้องค์กรธุรกิจของเรามีความต่อเนื่องในการปฏิบัติงาน เพราะว่าถ้าหากไม่มีความต่อเนื่องแล้วจะเกิดความโกลาหลขึ้นในองค์กร ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าหากว่าลูกค้ามีความสนใจในสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเรา แต่ว่าส่วนประกอบใดส่วนประกอบหนึ่งของสินค้าเราหายไปนะครับ เราก็ไม่สามารถขายผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบให้กับลูกค้าได้ จึงต้องมีการกำหนดนโยบายให้ดีขึ้นกว่าเดิมว่าความต่อเนื่องของการทำธุรกิจจะต้องมีต่อไปโดยไม่มีอะไรมาสะดุด เราอาจจะต้องวางแผนให้มีคู่ค้าของเราหลายฝ่ายเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะบางครั้งถ้าหากเรามีคู่ค้าเพียงรายเดียวก็อาจจะทำให้คู่ค้าเรามีอำนาจในการต่อรองเหนือกว่าส่งผลทำให้ต้นทุนของเรานั้นสูงขึ้นตามไปด้วย ในทางกลับกันถ้าหากเรามีคู่ค้าหลายรายและมีความสัมพันธ์อันดีกับคู่ค้าทุกรายก็จะทำให้เรามีการปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ซึ่งการควบคุมค่าใช้จ่ายเหล่านี้ก็จะส่งผลดีต่อไปยังลูกค้าของเราอีกด้วยนะครับ ถ้าหากจะมีผู้ใดที่มีความสำคัญมากที่สุดกับองค์กรก็คงตอบได้ว่าลูกค้าของเรานั่นเอง ลูกค้าของเราก็คือคนที่เอาเงินมาให้เรานะครับ ถ้าลูกค้าไม่เอาเงินมาให้เราก็ไม่สามารถก่อให้เกิดกำไรได้ ดังนั้นองค์กรธุรกิจทุกแห่งจึงจะต้องให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับหนึ่งโดยต้องฟังความคิดเห็นของลูกค้านำมาปรับปรุงพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือการคำนึงถึงสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆ ว่าลูกค้ามีปัญหาหรือความต้องการอะไรกันแน่นะครับ ซึ่งทั้งหมดก็เป็นการช่วยให้ทุกคนได้ผ่านพ้นวิกฤตที่ได้กำลังเผชิญกันอยู่นะครับ และหวังว่าทุกคน จะผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับ